แม่มดน้อย 4 กุมภาพันธ์ 2568 ข่าวแรกนะคะ JTS รีไฟแนนซ์หุ้นกู้ จ้องขายหุ้นกู้ 2 ชุด 18-20 กุมภาพันธ์ จัสมิน เทคโนโลยีโซลูชั่น หรือ JTS เตรียมเสนอขายหุ้นกู้ระยะยาวครั้งที่ 1/2568 จำนวน 2 ชุด อายุ 2 ปี และ 3 ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ 6.75% ถึง 6.85% ชำระดอกเบี้ยทุก 3 เดือน ให้กับผู้ลงทุนสถาบันและผู้ลงทุนรายใหญ่ เพื่อชำระคืนหุ้นกู้ที่จะครบกำหนดไถ่ถอนในเดือนเมษายน ปี 2568 ข่าวต่อไป เปิด 7 หุ้นโตแกร่งเหนือตลาด บล.ทิสโก้ชี้ตลาดหุ้นไทยเข้าสู่ภาวะตกต่ำ จากระดับอัตราส่วนราคาตลาดต่อมูลค่าตามบัญชี อยู่ในระดับต่ำคล้ายกับช่วงวิกฤตต้มยำกุ้ง วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ และวิกฤตโควิด-19 แถมมูลค่าซื้อขายและสภาพคล่องก็ลดลงเช่นกัน เชียร์ซื้อ 7 หุ้นโตแกร่งเหนือตลาด คือ AP BBL BJC CRC KGI KTB และ TASCO ข่าวต่อไป ทีพอลิมั่นใจ หุ้นกู้ กระแสตอบรับดี ทีพอลิจ่อออกหุ้นกู้วงเงิน 360 ล้านบาท ชูดอกเบี้ย 7.15% ต่อปี คาดเปิดขายระหว่างวันที่ 4-6 มีนาคมนี้มั่นใจกระแสตอบรับดี เนื่องจากมีแผนธุรกิจระยะยาวที่มุ่งเน้นสร้างผลงานอย่างยั่งยืน และมีเสถียรภาพ สนับสนุนอนาคตเติบโตมั่นคง โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE.com